Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.
ครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนาเด่น Fishing Alone นะครับ วันนี้จะพาลงเรือนะครับนี่ครับ พาไปตกปลาช่อนหลังอ่างนะครับ หลังจากที่ห่างหายจากการทำคลิปมา สองเดือนกว่านะครับ จากไม่ค่อยมีเวลานะครับช่วงนี้ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้านที่เชียงรายนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเลยนะครับผม ยุ่งๆนะครับ วันนี้มีเวลาก็เลย ลองมาทำคลิปดูนะครับ เผื่อจะได้แต้มกันบ้างนะครับผม ห่างหายมานานก็ไม่รู้ว่าจะลืมวิชาไหมนะครับ จะได้แต้มหรือจะแห้วนะครับ ยังไงก็ไปติดตามกันเลยนะครับผม ตัวเล็กนะครับ ตัวเท่าร่ามเบ็ดนะ หลุดโอ้ โอ้ยตัวเป็นโลเลย โอ้ มันค้างกิ่งไม้ครับวัดไม่ สะดวกครับ วัดไม่ถนัดนะ โอ้ เสียดาย พาไปพันต้นไม้หลุดไปเลย ตัวใหญ่ด้วยครับ
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, I see you real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moon is all around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high.
All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you. Ooh, ooh, falling in with you. Not the only one doing me, you already feel it that. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know? Something? You look into my eyes and felt a feeling. Then nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer now, waiting for you. But the night is lonely. Oh yeah.
ดู ดูครับ ดู ดูครับ ตามมากัดข้างหน้าเลยนะ อืม โอ้ย มาแล้วผมแต้มแรกครับคิดว่าจะไม่มีนะ คิดว่าจะไม่มีแต้มนะครับ โอ้ยังอ้วนเลยครับ อือหือ นี่ครับผม แต้มแรกครับผม นี่ ไล่กัดมาจากริมเลยนะครับ ตีอยู่ตั้งนานนะครับแบตก็จะหมดแล้ว มาแล้วครับแต้มแรกครับผม นี่ครับ อย่างอ้วนเลยนะครับ ตีอยู่ตั้งนานนะครับเมื่อกี้ ตีเป็นสองชั่วโมงกว่าแล้วนะ กัดทีสองทีนะครับตัวเล็ก นี่ก็คิดว่าจะไม่ได้แต้มแล้วนะว่าจะพายเรือกลับไปแล้ว ลองตีแล้วล่อฝั่งกลับไปดู กัดครับผม นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ลุ้นกันต่อนะครับว่าจะมีแต้มอีกไหมนะครับผม ครับผม สำหรับวันนี้ก็ได้แต้มเดียวนะครับ ร้อนมากนะครับตอนนี้ประมาณเกือบเที่ยงแล้วนะครับ เรือก็ลำใหญ่นะครับพายคนเดียวนะครับ ไปยากมากครับกว่าจะไปได้แต่ละที่ดูที่ครับ รกมากกว่าจะดันเรือเข้าได้นะครับ ไปคนเดียวนี่ดันยากครับ ปลาตื่นหมดเลย ได้แต้มเดียวนะครับ แต่ก็ ถือว่าไม่พลาดนะครับ หลังจากห่างเหินมานานนะครับ ได้มาหนึ่งแต้มครับ ถือว่าวิชายังคงมีนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ขอบคุณนานาที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม